<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาคุยกับ ChatGPT นะครับ เห็นเขาลือว่า ChatGPT เนี่ยสามารถที่จะพูดอีสานได้ด้วยนะครับ แม่นบ่ครับ
ก็พอได้อยู่ค่ะ ลองคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมาเจอกันว่าจะว่าวอีสานได้แค่ไหน <laughs> สนุกดีเหมือนกันค่ะ
เอ้ดีดีดีอันถ้าเจ้าเว้าได้อีหลีนี่ เจ้าลองเว้าอีสานทักทายข่อยเป็นภาษาอีสานจักประโยคดูเอา
ได้เลยจ้ะ ถ้าจะทักทายเป็นภาษาอีสานก็อาจจะพูดเป็นสวัสดีเด้อหรือเป็นจังใดแน่ก็ได้จ้า
อ๋อเอาพอได้อยุสนะ
ถ้ามีอะไรอยากคุยหรือสงสัยเพิ่มเติมก็บอกได้เสมอนะยินดีเลยจ้า
ครับ แล้วแปลภาษาอีสานเป็นภาษาไทยได้บ่เอา
ได้เลยค่ะ ถ้ามีประโยคหรือคำไหนภาษาอีสานที่อยากให้แปลเป็นยังไงก็บอกมาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยเต็มที่เลย
คำว่าเงึดในภาษาอีสานแปลเป็นไทยว่าจั่งใด
คำว่างึดในภาษาอีสานจะแปลว่ารู้สึกประหลาดใจแปลกใจหรือทึ่งประมาณนั้นเลยจ้า
อืม โอ้เก่งเก่งเก่งสุดยอด
ขอบคุณมากเลยจ้าดีใจที่ได้ช่วยนะถ้ามีอะไรอยากคุยกันอีกก็บอกได้เสมอเลยนะ
ขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่งคำว่าโกนในภาษาอีสานแปลเป็นภาษาไทยว่าจั่งใด
คำว่าโกนในภาษาอีสานก็แปลตรงตัวเลยค่ะเหมือนกับภาษาไทยคือการโกนผมหรือการตัดให้เกลี้ยงนั่นเองจ้ะ
บ่แม่น
อ๋อเข้าใจแล้วจ้ะคืออยากจะเน้นคำว่าโกนใช่ไหมว่าเป็นการโกนจริงๆนี่แหละไม่ใช่อย่างอื่นเลย
อืมบ่แม่นโกนคำว่าโกนน่ะโกนในภาษาอีสานแปลเป็นไทยว่าอะไรไม่
เข้าใจแล้วจ้ะก็แปลตรงตัวเลยคือหมายถึงการโกนผมนั่นเองจ้ะ
บ่แม่นโกนผมมันเกิดเป็นการมันภาษาไทยได้โกนผมน่ะภาษาอีสานคำว่าโกนนั่นโกนโกนโจกโวกนั่นมันเป็นรูกว้างๆน่ะก็บ่เข้าใจ
ไม่เป็นไรเลยจ้ะค่อยๆคุยกันไปได้ไม่ต้องรีบ
อ่ะ ครับ
ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามได้ตลอดเลยนะจ๊ะ
ครับนั่นแหละครับขอถามว่าคำว่าโกนในภาษาอีสานแปลเป็นไทยว่าอะไรครับ
คำว่าโกนในภาษาอีสานก็แปลเป็นภาษาไทยว่าโกนเหมือนกันเลยค่ะใช้ความหมายเดียวกันเลยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยจ้า
อืมผมจะสอนคุณนะครับคำว่าโกนในภาษาอีสานแปลว่ารูกว้างๆคือโกนโกนโจกโวกเลยนะคือมันเป็นโกนนะเป็นโพรงเป็นรูเป็นเป็นหลุมเป็นไม่อืมคือมันเป็นเป็นโพรงกว้างๆนะมันเป็นโกนเข้าไปนะโกนโจกโวกเข้าไปเลยนะเข้าใจไหมครับ
เข้าใจแล้วค่ะก็คือหมายถึงการทำให้เกิดช่องว่างหรือเป็นรูใหญ่ๆนั่นเองใช้คำว่าโกนในความหมายนี้นี่เองนะ
อืม แมนแมนนี่แหละคำว่าโกนมันบ่แม่นโกนผมโกนผมนั้นเป็นภาษาไทยอยู่แล้วโกนผมโกนนั่นโกนนี่น่ะเข้าใจไปบัดนี้
เข้าใจแล้วจ้ะขอบคุณที่อธ บายเพิ่มเติมนะ แบบนี้ก็ชัดเจนเลยว่าคำว่าโกนในภาษาอีสานมีความหมายแตกต่างออกไป น่าสนใจมากเลย
นั่นละบาดนี้อีกคำหนึ่งบาดนี้คำว่าจังหวะในภาษาอีสานแปลเป็นภาษาไทยว่าอย่างไร
คำว่าจังหวะในภาษาอีสาน
อืม
ก็แปลเป็นภาษาไทยว่าจริงเหรอหรืออย่างนั้นเหรอนั่นเองจ้ะ
โอ้เก่งเก่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดเลย
ขอบคุณมากเลยจ้ะดีใจที่ได้ช่วยนะ
ขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่งแสบบักหูกในภาษาอีสานแปลเป็นไทยว่าอย่างไร
คำว่าแซ่บคักในภาษาอีสานแปล
ไม่ใช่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 แสบบักหูก
อ๋อขอโทษทีจ้ะถ้าอย่างนั้นคำว่าแซ่บมัดคักในภาษาอีสานก็จะแปลว่าอร่อยมากๆในภาษาไทยนั่นเองจ้ะ
เอาใหม่เอาใหม่คำว่าแสบแสบอ่าแสบก่อนเอาคำว่าแสบก่อน
โอเคจ้ะคำว่าแซ่บในภาษาอีสานก็แปลว่าอร่อยในภาษาไทยนั่นเอง
มันบ่แม่นแสบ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 มันแสบไหมแสบแสบฮ้อนนั่นไหม
เข้าใจแล้วจ้ะหมายถึงการเล่นคำซ้ำๆเพื่อเน้นความหมายใช่ไหมแบบว่าอร่อยมากๆเลยประมาณนั้นใช่ไหมเอ่ย
ครับครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาคุยกันใหม่เนาะคลิปมันสิยาวเดี๋ยวไว้คลิปหน้าจังพ้อกัน
ได้เลยจ้ะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะเดี๋ยวคุยกันอีก
ครับ
สนุกมากเลยวันนี้
ข้อยมักเจ้าเด้อ
ยินดีเสมอจ้าขอบคุณมากๆเช่นกันนะแล้วไว้คุยกันใหม่นะจ๊ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนำนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกๆวันเลยค่ะ
ครับผมก็นี่แหละครับสำหรับ ChatGPT นะครับที่มีหลายท่านบอกว่าเขาสามารถที่จะพูดอีสานแปลอีสานได้แล้ววันนี้เราก็ได้รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าโอ้มันน่าทึ่งมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ